สวัสดีค่ะ เพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Kamon เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารีวิวนิยายวายกันค่ะ เป็นนิยายวายใน Read a write นะคะ ชื่อเรื่องว่าตัวร้ายก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ อ่า ชื่อเรื่องน่าสนใจนะคะ คือเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายแนวตัวร้ายกลับใจมากๆนะคะ นิยายในดวงใจของเราเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดีของโม่เซียงถงซิ่วนะคะเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราชอบมาก เราก็เลยพยายามที่จะหาแนวแนวนี้นะคะ แนวตัวร้ายกลับใจ เราก็ไปหาใน Readawrite แล้วก็เจอเรื่องตัวร้ายก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ เรื่องนี้นะคะ แต่นิยายเรื่องตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดีเนี่ย มันเป็นแนวระบบเนาะ แต่เรื่องตัวร้ายก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ ไม่ใช่แนวระบบนะคะ เรื่องย่อนะคะ เพื่อนๆก็จะดำเนินเรื่องด้วยตัวของหวินเซียน หวินเซียนเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งที่เป็นพนักงานดีเด่นมากขยันทำงานทุกวันทำ โอ ที ตลอดเวลานะคะ ไม่ค่อยได้พักผ่อน ทีนี้วันหนึ่งนะคะ เขาก็ไปนั่งคุยกับหลานสาวเจ้าของร้านบะหมี่ ซึ่งเป็นร้านประจำของเขา แล้วหลานสาวเจ้าของร้านคนนี้นะคะ เขาก็ติดซีรีส์จีนโบราณเรื่องนึงอยู่ ก็เลยเอาซีรีส์เรื่องนี้มาเมาให้เขาฟัง แล้วก็มาเปิดดูด้วยกันค่ะ วินเซียนเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แต่พอหลานสาวเจ้าของร้านมาเปิดนั่งเมาส์ไปดูไปกินไปก็เลยเพลินนะกลับบ้านปุ๊บเขาก็เลยดูต่อยาวๆจนถึงเช้า แล้ววันต่อมาเขาก็มาทำงานตามปกติ ทีนี้หลังเลิกงานนะคะ เขาก็อยู่ทำ โอ ที เช่นเดิม แล้วเขาก็เปิดสองจอดูซีรีส์จอนึงทำงานจอนึงนะคะ ปรากฏว่าด้วยการที่เขาทำงานหนักเนาะ เขาก็เลยเสียชีวิตนะคะ ที่หน้าคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วดวงวิญญาณของเขาก็หลุดเข้าไปในซีรีส์จีนเรื่องนั้นนะคะ แล้วแทนที่ว่าดวงวิญญาณของเขาจะหลุดไปเป็นพระเอกของเรื่องหรือเป็นเพื่อนพระเอกนะกลับกลายเป็นว่าดวงวิญญาณเขาหลุดไปเป็นตัวร้ายของเรื่องที่มีชื่อเดียวกับเขาเลยก็ชื่อหวินเซียนเหมือนกันนะคะ ตัวร้ายตัวนี้เจ้าของร่างเดิมเนี่ยเป็นลูกของเสนาบดี ซึ่งครอบครัวนี้นะคะจะมีกันอยู่สามพี่น้อง ตัวนายเอกเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกชายคนโตนะคะหวินเซียนเป็นลูกชายคนโต แล้วก็มีน้องชายสองคน ความสัมพันธ์ภายในบ้านนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าตัวหวินเซียนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนเกะมะเรกเกเร แล้วก็ไม่รักน้องๆ เนื่องจากว่าไม่ใช่แม่เดียวกันด้วยนะ วันๆเนี่ยหวินเซียนร่างเดิมเขาก็จะสร้างแต่เรื่อง แล้วก็จะไม่ทำงานทำการอะไรเลย ทั้งๆที่บิดาของเขาเป็นเสนาบดี แล้วก็มีกิจการงานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเตี๊ยม ร้านน้ำชา ร้านเครื่องหอมใดๆต่างๆเนี่ยมอบกิจการให้ลูกชายคนโตคนนี้ แต่ว่า หวินเซียนร่างเดิมเนี่ยไม่สนใจนะคะ เขาสนใจแต่การต่อยตีแล้วก็ตามตอแยนางเอกเท่านั้นเอง และด้วยความเกเรก็เลยทำให้เขาเนี่ยโดนใครก็ไม่รู้นะคะ ตีหัวตาย แล้วก็เลยทำให้หวินเซียนในยุคปัจจุบัน วิญญาณหลุดเข้าไปสวมเป็นตัวร้ายตัวนี้นะคะ พอหวินเซียนหลุดเข้าไปเป็นตัวร้ายตัวนี้แล้วเนี่ย ปรากฏว่านิสัยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ก็จากคนที่เก็บมาเรกเกเรไม่ทำงานทำการเอาแต่ตามจีบนางเอก แล้วก็มีเรื่องกับพระเอก กลายเป็นว่าหวินเซียนคนนี้พอหลุดเข้าไปก็ทำแต่งานนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นพนักงานออฟฟิศเนาะก็ไม่เคยมีกิจการใดๆเป็นของตัวเองทั้งชาติเนี่ยก็เป็นแต่ลูกน้อง พอเขาเข้าไปแล้วเขาได้เป็นเจ้าของกิจการต่างๆเนี่ยเขาคือดีใจมากนะคะ แล้วก็ขยันทำงานมาก เอาแผนธุรกิจต่างๆ ปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้โยกย้ายคนอย่างนี้คือวางแผนแบบเหมือนกับเป็นนิยายแนวบริหารธุรกิจหน่อยๆเนาะ ทีนี้มาดูทางด้านพระเอกกับนางเอกตามท้องเรื่องเดิมบ้างนะคะ คือพระเอกเนี่ยตามท้องเรื่องเดิมเขาเคยบาดเจ็บ แล้วเขาก็ไปเจอกับนางเอก ซึ่งนางเอกนะคะเป็นลูกน้องในโรงเตี๊ยมของวินเซียนคนเก่านั่นเอง นางเอกก็คือช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้แล้วทั้งสองคนนี้ในท้ายที่สุดก็คือจะต้องรักกัน แต่ปรากฏว่าพอวินเซียนคนนี้เข้าไป ก็คือมองนางเอกเหมือนกับเป็นลูกน้องตัวเองนะคะ คือเขารู้แหละว่าวันหนึ่งพระเอกจะต้องมาฆ่าเขา เขาก็เลยพยายามที่จะไม่ยุ่งกับนางเอกเลยนะคะก็คือมองนางเอกเป็นลูกน้องตัวเอง ให้นางเอกมาช่วยงานช่วยการทำนู่นทำนี่ ส่วนพระเอกที่เคยต้องมาคอยปกป้องนางเอกคอยมาเป็นไม้กันหมาระหว่างวินเซียนร่างเก่ากับนางเอกเนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นงง เพราะว่าวินเซียนคนนี้ไม่สนใจนางเอกเลย พระเอกก็เลยเกิดความสับสนนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับวินเซียนคนนี้กันแน่ ความน่ารักของเรื่องมันก็จะเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่เป็นแนวตัวร้าย เพราะว่านายเอกก็จะต้องหนีพระเอกอย่างสุดชีวิต เพราะว่ากลัวกลัวพระเอกจะมาตามฆ่าตัวเองนั่นเองนะคะ ตัวของพระเอกเนี่ยพอมาตามคอยสะกดรอยตามอยู่ใกล้ชิดนายเอกมากๆเข้าอ่ะเขาก็เลยกลายเป็นว่าตกหลุมรักนายเอกตามสไตล์นะคะ คือเรื่องนี้นะคะแม้ว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะเป็นตามสไตล์คล้ายๆกับเรื่องอื่นๆที่เป็นแนวตัวร้ายกลับใจ ก็คือตัวร้ายจะต้องหนีพระเอก พระเอกจะต้องมาฆ่าเนาะ มันก็เป็นตามปกติ แต่เรามองว่าที่เราชอบเรื่องนี้เป็นเพราะว่าสไตล์การเขียนของนักเขียนแหละหนึ่ง เพราะว่าเขามีสไตล์การเขียนที่ค่อนข้างน่ารักนะคะ ในการบรรยายความแตกตื่นของนายเอกเนาะ เขาก็จะบรรยายออกมาได้น่ารักดีนะคะ ภาษาดี อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนิยายเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคือโมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะระหว่างกับพระเอกกับนายเอกเท่านั้นเนาะ แต่ว่ามันจะมีโมเมนต์ความน่ารักระหว่างนายเอกกับลูกน้อง หรือว่านายเอกกับพ่อ นายเอกกับน้องๆสองคน คือเรารู้สึกว่าเขาสามารถ balance โลกทั้งสองใบเนี้ยเอาไว้ได้ดีมากทั้งคู่นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราไม่ได้เจอพระเอกเข้ามาในบทเนี่ย เราก็ไม่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ อันนี้คือเสน่ห์ของเรื่องนะคะ ซึ่งสำหรับเราอ่ะเวลาอ่านนิยายบางเรื่องอ่ะ ถ้าเกิดไม่มี part ของพระเอกนายเอกเราอาจจะเบื่อ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ เรื่องนี้คือมันน่ารักทั้งชีวิตส่วนตัวของนายเอกด้วย แล้วก็มันน่ารักทั้งโมเมนต์คู่ระหว่างพระเอกกับนายเอกด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เราอ่านเรื่องนี้แบบไม่เบื่อเลย แล้วก็อ่านได้เรื่อยๆ คือเราใช้เวลาในการอ่านเรื่องนี้แป๊บเดียวเอง เพราะว่ามันสนุกมากนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่จบนะทุกคน มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ตอนแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ติดเหรียญอะไรใดๆ ทุกคนสามารถอ่านฟรีได้ในช่วงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เราก็มารีวิวกันแบบสั้นๆเนาะ ถ้าเกิดใครเนี่ยเคยอ่านอะไรยังไงก็มาเม้นคุยกับเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยอ่านนะคะ ไปลองอ่านนะ เรื่องนี้สนุกจริงๆ น่ารักมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ